จิตบ่อทองเด้เพิ่นไปหับหน้าลงหันตีสี่หมดหมดฉากหมดหน้าที่เนาะเพิ่นไปหับตอนนั้นอายุยี่สิบเอ็ดปี บ่ได้ผ่อนผันที่ผมไปไปคัดเลือกตามเกณฑ์เลย เออ บัดที่นี่มาฮอด อำเภอนี่เก้าโมงเขาจัดแถวหมดแล้ว ข้าเจ้ากับครูเด้มาสุดท้ายเขาสิเอาเป็นเลยพะนะว่าเอาเป็นก็เป็นว่าว่าซั่น คือผมเนี่ยเอาเป็นจังใดก็เป็นกันตัวเฮ็ดจังไหนเนาะอีแม่น่ะนั่งโดยสารไปถ่าอยู่หอประชุม ยายแตนเฮียแตกออกแล้ว เขาวางสั่นเขาประกาศเลยพวกมาสุดท้ายจับมันเป็นหมดเลยไม่ให้จับปะนะว่า เอาไปเอามาเขาให้จับอยู่แต่ว่าเขาเอาไปไว้สุดท้าย คือคันมันขอนนี่ก็คือได้เลยนะ
ได้เออ
คันถือว่าใบแดงมันขอนนี่ก็คือได้เป็นเลย ปรากฏว่าในสามคนนั่น มีใบดำอยู่ใบเดียว ใบแดงอยู่สองใบ ใบแดงอยู่สองใบใบดำอยู่ใบเดียวบัดนี้เขาให้ผมจับก้อนหมูบัดนี้ ผมเขาให้จับก้อนหมูใบดำใบเดียว โจกลงไปคือจังมันเด่นเขามือนี่แม่คอยกระจับเอาเอาเป็นใดเป็นกันว่าเปิดมาใบดำซุ่มอีกสองคนบ่ได้จับ
ตายเลย
เขาหักลังออกเลย บ่ได้จับเลย ขนาดปากกันนั่นหมู่ข่อยนั่น นักเลงเอา ย่ำหมอลำย่ำหยังตีกันตลอดมันเป็นหัวโจกหมู่ตลอดมันตีทหารมันไห้เนาะ
ให้
ไห้เมเบียดเลียดเลย บ่ได้จับเลยเหรอเขาโย่นใส่ตักเลย
ประสบการณ์คัดเลือกทหารของบอสบอยค่ะ <laughs>
นี่นี่ปกติขันผู้ใดมาขอนี่บ่ติดจะคนนี่ อีหลี อีโหน่งมันบ่มาขอเนาะ แต่สุดเทียซุ่มหมอลำเฮาซุ่มนั่น ผู้ใด